ทำจัดซื้อเนี่ยก็ต้องซื้ออย่างชาญฉลาดเนาะคำว่าชาญฉลาดเนี่ยมันก็กว้างเหลือเกิน ซื้อได้ตรงกำหนดถูกต้อง มันก็ชาญฉลาดเช่นกัน ดังนั้นมันมีหลายอย่างที่เป็นชาญฉลาด ครูจะบอกหนึ่งอย่างเนาะที่ชาญฉลาดสำหรับจัดซื้อ ก็คือดูความสามารถของผู้ขายว่าเขาพร้อมจะเซิร์ฟเราหรือเปล่า ถ้าปริมาณเยอะๆเนี่ยเราควรจะต้องดู แล้วดูยังไงอะไปดูที่งบการเงินเขา ไปดูที่ทุนจดทะเบียนเขา ทุนจดทะเบียนก็พอช่วยได้ แล้วดูที่เขาเรียกงบการเงิน การเติบโตของเขาเป็นยังไง ดูซิว่าเรา request เขาเป็นแบบไหน เราซื้อเขา10ล้าน แต่ทุนจดทะเบียนเขา1ล้าน แล้วธุรกิจที่เขาเติบโตแค่ 3-4 ล้านแค่นั้น อย่างเงี้ยซื้อกับเขาไม่ได้นะ ถ้าซื้อนี่คือไม่ได้ชาญฉลาดแล้วนะ เราต้องดูว่ากำลังการผลิตเขาพอกับที่เราต้องการหรือเปล่า ไอ้ยอดเล็กยอดน้อยที่เราซื้อโอเค มันไม่ได้มีประเด็นนะซื้อชิ้น2ชิ้นนะ แต่ไอ้ที่ซื้อเยอะๆเราควรจะดูถึงตรงนี้ด้วย ไม่มีใครมาบอกเรานะว่าเฮ้ยเธอต้องดูอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ไม่มีใครมาอบรมสั่งสอนจัดซื้อ จัดซื้อต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าเกิดรู้ไม่ได้ตัวเองก็จากครูบาอาจารย์ที่สอนที่บอกเหมือนอย่างที่ครูบอกเนี่ย หรือจากรุ่นพี่ที่เขาบอก หรือจากการอบรมอะไรที่เขาบอก ไอ้เรื่องการไปอบรมอ่ะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในจัดซื้อเขาก็อาจจะรู้ไม่ถึงตรงนี้ แต่ถ้าคนทำงานที่เขาออกมาให้ข้อมูลมาเป็นกูรูเนี่ย โอเค อันนั้นอ่ะเขาจะรู้เขาจะมีประสบการณ์ แต่ประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ เราเป็นคนเสพ เราเป็นคนฟัง เราก็เอามาประมวลผลวิเคราะห์ เฮ้ย ฉันชอบอาจารย์คนนั้น ฉันชอบอาจารย์คนนี้ เอามาแมทกัน แล้วเป็นตัวฉันเอง ก็ได้นะ ตอนที่ครูเรียนที่ครูพลพักรักจำจากลูกพี่อ่ะ ครูก็เอาจากของรุ่นพี่มา แล้วก็ไปอบรมมา แล้วก็เอามา adapt เอามาใช้ เอามาทำ มันก็เป็นประสบการณ์ของครู ดังนั้นครูก็มาส่งต่อให้คุณ คุณก็เอาไป adapt ผสมรวมเป็นประสบการณ์ของคุณได้เลย ในตรงเนี้ยคุณต้องดูความสามารถของซัพพลายเออร์ด้วย ไม่ใช่หลับหูหลับตาซื้ออย่างเดียว โอ้ ได้เจ้าแล้วซื้อเลย ไม่ใช่ คุณต้องเข้าไปดูงบการเงินเขาด้วยนะ สิ่งจำเป็นมากๆกับ ซัพพลายเออร์ที่คุณจะต้องดูเขาคืองบการเงิน งบการเงินมันดูได้แบบไม่เสียตังค์ดูได้ฟรีเลย ไปที่กรมพัฒน์เนาะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ถ้าคุณยังเช็คไม่เป็นนะ ครูแนะนำคุณไปเรียนในคอร์ส จัดซื้อเบื้องต้น ในคอร์สนั้นครูมีสอน แล้วก็มีสอนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็มีสอนอยู่ในคอร์สการเปรียบเทียบราคา และดูความน่าเชื่อถือซัพพลายเออร์คุณไปเลือกเอา คุณสะดวกเรียนในคอร์สไหน จำเป็นที่ต้องเช็คนะคะ ยิ่งเป็นงานสั่งจ้างงานผู้รับเหมาเนี่ย เราต้องดูกำลังเขาเลย เฮ้ย มูลค่างานที่เราจ้างเขา 10 ล้าน แต่เขามีทุนจดทะเบียนล้านเดียว โอ้โห สายป่านเขาไปไม่ถึงหรอก ไม่งั้นเราจะต้องโอบอุ้มเขาอยู่ตลอด ให้เงินอยู่ตลอด บางทีมันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ต้องดูที่มันใกล้ๆเรา เฮ้ย เราให้งานไป 10 ล้าน อย่างน้อย เขามีทุนจดทะเบียนสัก 10 ล้าน 5 ล้าน มันก็ยังโอเค แล้วก็ดูในวงธุรกิจเขาด้วย เขาเติบโตขึ้นยังไง ในนั้นครูมีสอนในคอร์สต่างๆ วิเคราะห์ให้คุณดูเป็นฉากๆคุณเอาไปทำตามได้เลยตรงเนี้ยซื้ออย่างชาญฉลาดอย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะ ความสามารถของผู้ผลิตของผู้ขายเราไม่มีใครสอนเราก็ต้องดูเอาเอง เราต้องขนขวายช่วยบริษัทเอง เราช่วยบริษัทไม่ได้เสียหลายเลยนะ บริษัทกลับมาช่วยเรา เราสร้างความเติบโตให้ตัวเราเอง เราก็ได้การเติบโต บริษัทเติบโต เราได้เติบโต แล้วคนแบบนี้แหละเป็นที่ต้องการที่รักการเติบโต คือจริงอยู่เราอะได้เงินเดือนเขาอยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ย จ้างมาแค่นี้ฉันก็ทำแค่นี้ ไม่เติบโตนะคะ คนแบบนั้น เราต้อง ไม่คิดถึงเงินเดือน เพราะมันได้อยู่แล้ว เราคิดถึงการเติบโตของตัวเรา ถึงการที่จะช่วยบริษัทได้ยังไง ขนขวายหาความรู้นะ เพราะความรู้เป็นเครื่องมือชั้นดีของคุณ นอกจากมันทำให้คุณเติบโตแล้ว มันช่วยบริษัทนั้นได้ มันช่วยให้เศรษฐกิจเนี้ยเฟื่องฟูขึ้นมาได้ เพราะการทำสิ่งเล็กๆของคุณนี่แหละ ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดี ร่ำรวยสำเร็จง่ายๆเนาะ ดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ